เรากำลังเดินทางจากลานกลางเต็นท์ลำตะคอง อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่จังหวัดนครนายก ผ่านศูนย์ฝึกอบรมที่ 2 เขาใหญ่ แล้วเลี้ยวซ้าย ลงมาทางจังหวัดปราจีนบุรี ผ่านด่านเนินหอม ขับมาตามทางหลวงหมายเลข 3077 แล้วเลี้ยวซ้ายที่แยกนเรศวร เข้าทางหลวงหมายเลข 3649 หรือถนนสุวรรณศรเก่า ผ่านปั๊มน้ำมันปตท.ดงขี้เหล็ก เข้ามาตามทางหลวงหมายเลข 33 ผ่านแยกกบินทร์บุรี เลี้ยวซ้ายเข้าทางหลวงหมายเลข 2031 ผ่านโรงเรียนบ้านศาลาลำดวน แวะกินอาหารเที่ยงที่ร้านก๋วยเตี๋ยวเรืออยุธยา แล้วเลี้ยวขวาเข้าทางหลวงหมายเลข 4040 เมื่อถึงสี่แยกบ้านหนองเตียน ขับตรงไปทางอำเภอวัฒนานคร เข้าทางหลวงหมายเลข 3462 ขับตรงไปอีก 14 กิโลเมตร แล้วเลี้ยวซ้ายที่สามแยกทางเข้าอุทยาน แล้วขับตรงไปอีก 1.7 กิโลเมตร ถึงศูนย์บริการนักท่องเที่ยวอุทยานแห่งชาติปางสีดาจังหวัดสระแก้ว รวมระยะทางประมาณ 152 กิโลเมตร ลานกางเต็นท์ตรงเข้าไปอีก 50 เมตรนะครับ ตามป้ายนี้ มาถึงศูนย์บริการนักท่องเที่ยวแล้วตรงนี้ สวัสดีครับ จะมาพักที่นี่ครับ
จะมีค่าธรรมเนียมคนละ 30 บาทนะคะ
ครับ
สองคนก็ 60 บาทค่ะ
ครับ
หนูขอค่ะลานกางเต็นท์มันจะมีอยู่ 2 จุดก็คือศูนย์บริการแล้วก็กม 20
เดี๋ยวอาจารย์อธิบายอย่างนี้นิดนึงนะคะ ก็คือปางสีดาจะโดดเด่นในเรื่องสายพันธุ์ผีเสื้อที่เยอะที่สุดในประเทศไทย
ฮะ
แล้วตอนนี้เรามีน้ำตกแล้ว
ครับผม
จุดกลางเต็นท์ตรงนี้จะมี2จุดคือด้านล่างด้านบน
อ๋อ
แต่ด้านล่างเนี่ยคือสะดวกสบายมีสัญญาณโทรศัพท์
ฮะ 20 โล
แต่ด้านบนปด5ห้วยน้ำเย็นตรงนี้จะไม่มีสัญญาณโทรศัพท์
ที่นี่
แต่ตรงนั้นจะเป็นส่วนรวมของผีเสื้อป่า
ครับ อ๋อผีเสื้อเยอะกว่าไหม
ซึ่งเมื่อวานเจอซิกแซกค่ะ
ฮะ
ในเพจนะคะ เป็นผีเสื้อ
จะซิกแซกหมายถึง
ซิกแซกคือจะเป็นสายพันธุ์ผีเสื้อที่หายาก
อ๋อเจ้าตัวนี้
ซึ่งจะพบที่ปางสีดาเท่านั้น
อ๋อ
แก่งกระจานก็ไม่มีใกล้เคียงเราก็คือจะมีทับลาน
อ๋อครับผมอืม
แต่ซึ่งปางสีดาเราจะเจอแบบประมาณ
อืม
60 ตัวต่อปีนะคะจากที่ท่าน้อาจารย์สินธุยศบอก
โอ
และที่ทับลานเนี่ยก็จะเจอน้อยกว่าประมาณตัวหนึ่งหรือ2ตัว
อืม
แต่เนี้ยพืชอาหารนะคะ ก็คือจะอยู่ที่นี่แต่อะไรท่านไม่ได้แจ้ง
อืมอ๋อนี่ที่เจอเมื่อวานนี้เยอะไหมเยอะ
ค่ะ ใช่ค่ะเยอะ เมื่อวานก่อนเจอ3ตัวติดค่ะแล้วก็เมื่อวานนะคะเจอ1ตัวด้านบน
อุ้ย
มีพืชอาหารอยู่ค่ะ
น้อยมาก
แล้วมั่นใจนะคะว่าถ้านักท่องเที่ยวมาแล้วก็ลองไปเดินดูนะคะ
<laughs> โอ้
ด้านบนปต5ก็จะเจอแน่นอน ค่อยๆเดินเพราะเขาตัวเล็กนิดเดียวแค่นี้ค่ะ
อืม อืมหมายถึงว่าเดี๋ยว20 กิโลหมายถึงว่าผม
ค่ะ
เอารถนี้ขึ้นไปหาดูใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะขับรถขึ้นไปได้เลยแต่ทีนี้ด้านบนนะคะด้วยความที่เป็นถนนดินแดงและมีร่องน้ำถ้ากลางคืนคืนนี้ฝนตกหนักนักท่องเที่ยวจะฉ่ำมากเลยตอนเช้าลงมาคือมันจะติดดินดินแดงมันจะเลอะ
ดินแดง มีร่องน้ำ ติดดิน อ๋อ
ค่ะแต่ถ้านักท่องเที่ยวนอนด้านล่าง
กลัวรถติดอยู่เหมือนกัน <laughs> กลัวรถติดอยู่
ค่ะถ้านักท่องเที่ยวนอนด้านล่างแล้วเช้านักท่องเที่ยวขึ้นไปสักแบบกะเวลาประมาณสักชั่วโมงหนึ่งก็ได้ค่ะผีเสื้อจะออกช่วงตั้งแต่แดดออกเป็นต้นไปก็คือ
อืม
8-9 โมงอะค่ะจะออกแต่ถ้าช่วงเช้าฝนตกแล้วมันครึ้มคือยังไม่ออก แต่ถ้าแดดออกแล้วเขาจะออก
แดดออกจะออกอืม
ใช่แต่ไม่ใช่แดดจัดนะคะก็คือเป็นแดดกลางๆมันจะมีข้อมูลรายละเอียดอยู่ตรงนี้ว่าจะออกช่วงประมาณไหนเนี่ยค่ะท่านอาจารย์
อืม
ค่ะก็ได้มา6 7 8นี้นะคะ6 7 8นี้มีงาน
มีงาน
ของเทศกาลดูผีเสื้อและคืนนี้นะคะถ้านอนที่นี่สามารถไปถ่ายรูปผีเสื้อมอสได้รูปลงแล้วในเพจอุทยานแห่งชาติปางสีดา
ที่มีซุ้ม พัก ถ่ายรูปผีเสื้อหมายถึง
มอสค่ะ
อยู่ที่ไหน
ผีเสื้อกลางคืนค่ะอยู่ตรงจุดบริเวณหน้าน้ำตกค่ะก็คือ ก็เลยขึ้นไปนิดนึงค่ะ
เลยจากนี้ไปหน่อยเดียว
ใช่ค่ะไปถ่ายรูปด้วยกันได้
ก่ อนถึงไอ้ลานกลางเต็นท์ข้างบนใช่ไหม
ใช่ค่ะก่อนถึงเยอะเลยค่ะเพราะว่าลานกลางเต็นท์
อืม กลัวรถติดมากเลยผมจะเดินขึ้นไปมันจะไกลหรือเปล่าเนี่ย
ทางดีอยู่ค่ะไม่ค่ะไม่ต้องเดินเยอะเออเดินอะไกลแน่ค่ะแต่ว่าถ้าขับรถอะคือสะดวกค่ะมอไซค์เจ้าหน้าที่เก่าๆยังขึ้นได้เลยค่ะ
ฮะ อืมอ๋อไม่ได้ชันใช่ไหม
อ่า ไม่ได้ชันค่ะเป็นทางตรงๆไปแต่เพียงแค่มีร่องน้ำเมื่อเวลาฝนตกน้ำมันจะไหลลงร่องแต่ยังไม่ค่อยมีเท่าไหร่ค่ะยังไม่ฉ่ำช่วงนี้
อืม ห้องน้ำอืม อืมอืมอืมต้องระวังตอนฝนตกหนัก
ค่ะ ค่ะแล้วก็ถ้านักเที่ยวขึ้นช่วงเช้าก็จะมีสัตว์ออกหากินข้างๆทางค่อยๆขับรถเบาๆก็จะเจอสัตว์ไก่แจ้ไก่ฟ้าพญาลอตามรูปในนี้ทั้งหมด
อืม อืมอืม ช้าๆขึ้นไปอ๋อ
ใช่ค่ะนกเงือก ค่ะแล้วก็มีนกโกโลโกโซ
ทางมันกว้างพอจะกลับรถได้ไหมเผื่อเปลี่ยนใจระหว่างทางอะไรมันอาจจะยากไหม
อื ได้ค่ะมีจุดให้สามารถกลับได้เพราะว่าด้านข้างอะค่ะก็ยังเป็นโป่ง
อืมอืม
เป็นโป่งอาหารก็จะสามารถกลับได้มีพื้นที่กว้างเป็นรถถนนสองเลนสวนกันได้
อืมอืมอืมอม
ค่ะ
อ๋อเอาสองเลนสวนกันได้ตลอดใช่ไหมอืมอืม
ค่ะใช่ถูกต้องค่ะแล้วก็อีกนิดนึงค่ะเพิ่งมีโป่งเพิ่มค่ะจะตามลายทางก็จะมีโป่งไปเรื่อยๆจนถึงจุดชมวิวด้านบนซึ่งก็สามารถขึ้นไปได้
อืม อืมอืม
มาเราต้องขึ้นค่ะ <laughs> ได้ค่ะพักให้หายเหนื่อยก่อนได้ค่ะเนี่ยก็ตามนี้เลยค่ะ
ได้ได้แต่ว่าพักสัก ตรงนี้ สักคืนสักคืนก่อนใกล้ๆก่อน แล้วก็
นี่ค่ะรายละเอียดส่วนร้านอาหารก็จะมีด้านหน้าอุทยานก็มีบริการตลอดเส้นทางค่ะอันนี้ก็จะเป็นพื้นที่เที่ยว
ว่ากันอีก ตรงนี้ ด้านหน้าหมายถึงที่ผมผ่านมา
ใช่ค่ะทานได้ทุกร้านเลยค่ะเลือกได้เลย
แล้ว หมายถึงว่าร้านสื่อการอยู่แค่นั้นเลยจากนี้ไปไม่มีใช่ไหมเอามีอีก
มีค่ะ มีอีกค่ะ เพราะว่าร้านอาหารอยู่ข้างนอกอุทยานมีและลงไปจะห่างจาก
หมายถึงว่าขึ้นเข้าป่าขึ้นไป
อ๋อไม่มีแล้วค่ะไม่มีจะมีแค่ด้านหน้าแล้วก็มีร้านกาแฟตรงน้ำตกมีกาแฟขายมีของที่ระลึกอุทยานค่ะอันนี้เจ้าหน้าที่ทำเองค่ะ
ไม่ละอ่า อืมก็ไปอืม อ๋ออ๋อ ได้ได้
ค่ะ ก็ประมาณนี้ค่ะมีอันไหนถามเพิ่มได้ก็มีผีเสื้อสตาฟด้านใน
ได้ครับ ครับได้ครับได้ครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ค่ะ ค่ะยินดีค่ะ ค่ะ
อ๋อ
มอสค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะสวยมากๆ
ผีเสื้อกลางคืนผีเสื้อกลางคืน โอ้ผีเสื้อเยอะจัง
เนี่ยค่ะเพราะปกติกลางวันเราจะไม่ได้เห็นเพราะเราจะไม่มีเจ้าหน้าที่ไปจัดกิจกรรมตรงนั้นเนาะเราก็จะทำแค่ปีละครั้งนี้เป็นปีที่สองเนี่ยค่ะขนมุ้งมิ้งอย่างนี้เลย
โอ้ อ๋อ คือตัวนี้มอส
มอสค่ะใช่ใช่ค่ะ
อ๋อที่มีขนอืมมีขน
อันนี้เผื่อมาแล้วเผื่อไม่ได้ยินดีค่ะ
มีขน ขอบคุณครับ ครับก่อนออกจากศูนย์บริการนักท่องเที่ยวเราแวะเข้าไปชมห้องข้างๆที่มีการจัดแสดงภาพถ่ายและซากของแมลงผีเสื้อสัตว์ต่างๆที่พบได้ที่นี่อีกทั้งซากดึกดำบรรพ์ของกระดูกไดโนเสาร์และโครงกระดูกจระเข้น้ำจืด เรียบร้อยแล้วครับ เจ้าหน้าที่ที่นี่อธิบายดีมากเลยครับ คืนแรกเราจะไปพักกันที่ปด5ห่างจากที่นี่ 20 กิโลเมตร ขึ้นไปพักข้างบนครับมีนักท่องเที่ยวขึ้นไปเยอะไหมครับวันนี้
วันนี้เหรอครับ
ครับผม
วันนี้ ไม่มีเลยวันนี้ไปกางเต็นท์ไม่มีเลยครับเดี๋ยวเรา
อ๋อกางเต็นท์ไม่มีเลยแต่ว่า
ใช่
ขึ้นไปดูใช่ไหมฮะ
คนไปเที่ยวก็แค่ไม่กี่คันเองครับสองสามคัน
อ๋อไม่กี่คัน
เดี๋ยวลงทะเบียนให้ผมนะ
ได้ครับเขียนชื่อนะครับ ข้างบนมีเจ้าหน้าที่ไหมครับ
มีครับมี
โอเคครับ
เจ้าหน้าที่ดูแลมีห้องน้ำเป็นไฟโซลาร์เซลล์
ครับผม ครับ
แต่สัญญาณโทรศัพท์ไม่มีนะครับ
ครับผมครับ
พวกอาหารการกินต้องเตรียมไปนะครับ เตรียมไปอย่าง
ได้ครับ สวัสดีครับ จะมาพักที่นี่ครับ
นั่นถ้าเรานอนในรถเราก็ไปจอดตรงนั้นได้เลย
จ อดตรงนั้นนอนได้เลยแล้วก็ใกล้ห้องน้ำด้วย
ใช่ครับใกล้ห้องน้ำด้วย
ได้เดี๋ยวผมลองไปดูดีกว่า
ไฟมันก็จะมีไฟให้นะห้องน้ำคนที่ไม่แข็งแรงก็เข้าห้องกลางก็ได้นะครับเนาะ
ครับ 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 สะอาดสะดวกสบาย
เราก็เข้าได้นะครับแล้ว
ครับ
เดินไปดูผีเสื้อก็มีโป่งแล้วก็มีพวกผีเสื้อหายากนะครับเนาะ
ครับ ครับ
ก็จะมีพวกซิกแซก
เดินไป ที่โป่งสีผีเสื้อกันครับ โลกนี้กว้างพอสำหรับทุกชีวิต เรามากันที่โป่งผีเสื้อครับ โป่งผีเสื้อก็อยู่ที่ ใกล้กับสำนักงานเลยครับตรงนี้ เยอะเลยครับ ผีเสื้อ จัดการกิจวัตรตอนเช้าเสร็จ เราเดินทางขึ้นไปจุดชมวิวกม. 25 ห่างจากปด.5 ที่เราพักเมื่อคืน 5 กิโลเมตร พบไก่ฟ้าพญาลอหนึ่งคู่ หากินอยู่ริมทาง เราค่อยๆหยุดรถห่างประมาณ 50-70 เมตร ผมรีบคว้ามือถือ แล้วซูมถ่ายเบลอๆมาได้ 2-3 รูป ก็มีรถยนต์คันหนึ่งขับสวนลงมาพอดี น้องหยุดรถทักทายเรา และมาเจออีกครั้งที่ปด.5 เราจึงรู้ว่าเราได้พบกับ วสันต์ศิลปินผู้โด่งดังจากเพลงก่อนลา เราได้พูดคุยกันตามประสา คนชอบในแนวเดียวกันอย่างถูกคอ ก่อนลากันลงมา
ดีครับ ครับค้างข้างล่างครับขอบคุณครับ
อุทยานแห่งชาติปางสีดา ตรงจุดชมวิวครับ เรามาถึงกันแล้ว ไปมาดูตรงนี้ก่อน มาถ่ายตรงป้ายนี้ก่อน จุด ตรงนี้ อุทยานแห่งชาติปางสีดา ตรงนี้ก็เรียกว่าหุบเขา ห้วยสมง หุบเขาห้วยสมงครับ อุทยานแห่งชาติปางสีดา จุดชมวิวกม. 25 หุบเขาห้วยสมง ต้นน้ำปราจีนบุรี หุบเขาหินทรายรูปท้องเรือแห่งนี้ มีความกว้าง 5-8 กิโลเมตร ยาว 16 กิโลเมตร ลึกประมาณ 500 เมตร มีสภาพป่าเป็นป่าดิบแล้งในหุบเขา และโดยรอบที่อุดมสมบูรณ์ หุบห้วยสมงจึงรับน้ำทั้งจากฟ้า และทิวเขาที่รายล้อม ซึมผ่านเนื้อดินของผืนป่า รวมเป็นสายน้ำที่ใสสะอาด ลงสู่ห้วยสมงตลอดปี ก่อนไหลลงหล่อเลี้ยง ชุมชนลุ่มแม่น้ำปราจีนบุรี ด้วยปริมาณน้ำ 266 ล้านลูกบาศก์เมตรต่อปี ด้วยผืนป่าอันอุดมสมบูรณ์ และมวลอากาศเย็นในหุบเขา จึงทำให้เกิดทะเลหมอกในยามเช้า และเกิดแสงหักเหตกกระทบผืนป่าในยามเย็น เรากลับลงมาจากหน่วยพิทักษ์อุทยานแห่งชาติปางสีดา ปด.5 เราแวะชมผีเสื้อที่โป่งผีเสื้อ ซึ่งเป็นจุดเดียวกับด่านก่อนถึงลานกางเต็นท์ประมาณ 1.7 กิโลเมตร เราออกไปกินอาหารที่ร้านด้านหน้าอุทยาน แล้วกลับเข้ามาที่ลานกางเต็นท์ของอุทยานเพื่อจอดพักผ่อน และค้างแรมในคืนนี้ ดู เช้าเดินมาดู ห้องน้ำอีกฝั่งหนึ่งครับ ตรงนี้ ห้องน้ำที่นี่ ลานกลางเต็นท์ข้างล่างนี่จะมีห้องน้ำที่มองเห็นอยู่มี3จุดเลยนะครับเนี่ย3จุดเลย ตรงนี้จุดนี้ ผมอยู่ทางโน้นเนี่ยมีจุดหนึ่งอยู่ทางโน้นนะครับ ข้างหน้าเนี่ย ก็มีอีกจุดหนึ่ง นี่ครับ อยู่ข้างหน้าเนี่ย เห็นไหมฮะ ซ้ายมือเนี่ย ฝั่งโน้นก็มีคนกางเต็นท์อยู่ข้างหน้า
ทำกิจวัตรยามเช้าเสร็จ เราออกจากลานกางเต็นท์ขึ้นไปชมน้ำตกปางสีดาที่ห่างออกไป 1.2 กิโลเมตร บริเวณด้านหน้าซ้ายมือตรงนี้เป็นห้องน้ำครับ
เรามาเที่ยวน้ำตกปางสีดาครับ เนี่ยฝั่งขวานี่เป็นร้านกาแฟ นะครับ ด้านนี้ เป็นทางลง เจ้าหน้าที่บอกว่า เมื่อคืนมีการมาถ่ายมอสกันอยู่แถวนี้นะครับ ตรงหน้า ทางเข้าน้ำตกเลยตรงนี้ นะครับ มอสก็คือผีเสื้อกลางคืนชนิดหนึ่งครับเสียดายก็เมื่อคืนเราไม่ได้มาหรอกครับ พักกันอยู่ลานกลางเต็นท์ที่อุทยานนะครับ แล้วเราเดินลงไปข้างล่าง ใต้ทางลงที่นี่ไม่ชันครับ เป็นขั้นกว้างๆเลย มีราวบันไดเกาะด้วย10ขั้นก็นี่เห็นน้ำตกอยู่ข้างหน้าแล้วครับ น้ำตกอยู่ริมถนนเลยครับ ริมถนนที่จะขึ้นไป ลานกลางเต็นท์ข้างบนนะครับจับราวให้ดีนะ ลื่นลื่นตรงนี้ลื่น จับราวมาฝั่งนี้ จับราวมา จะลื่น มีตะไคร่น้ำลื่นนะครับ ต้องค่อยๆจับราวมา หน้าฝนที่นี่จะลื่นนะครับระวังนิดนึงมีป้ายระวังลื่นตัวโตๆอยู่นะครับ
กว่าเราจะเดินลงมาถึงด้านล่างได้ เราใช้เวลามาก และใช้ความระมัดระวังอย่างสูงเลยครับ ปิดท้ายคลิปนี้ด้วยเจ้าซิกแซก ผีเสื้อหายาก ไฮไลท์ของที่นี่ ถ่ายได้ที่สนามหญ้า หน้าป้ายน้ำตก คู่ป้ายมรดกโลก ในวันนี้ วันที่ 7 มิถุนายน 2568 เวลา 9 นาฬิกา